ฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียยึดเมืองฮามาได้สมบูรณ์แบบ และยกกำลังพลเคลื่อนทัพลงสู่ทางใต้ไปยังเมืองฮอมส์ กองทัพรัสเซียและซีเรียโจมตีสะพานรัสตัม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 6 ธันวาคม 2024 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ 5 ธันวาคม 2024 ฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียหรือกลุ่มที่ถูกเรียกชื่อว่าฮายัตเทอร์อัลเชม HTS สามารถยึดเมืองฮามาได้สมบูรณ์แบบ มีการเข้าโจมตีและยึดฐานทัพของกองทัพซีเรียกองพลที่ 87 ในทางตะวันออกของเมืองฮามา การบุกเข้าโจมตีเมืองฮามานั้น กลุ่ม HTS ได้ยกกำลังพลเข้าโจมตีฮามา 3 ทิศทาง ทั้งทางทิศเหนือ ทางทิศตะวันออก ทางทิศตะวันตก ยกกำลังพลเข้ายึดพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ในฝั่งตะวันตกของฮามานั้นที่นั่นมีเรือนจำฮามา ฝ่าย HTS ยกกำลังพลเข้าไป เปิดฉากปะทะกับกองกำลังของอัสซาด รัฐบาลซีเรีย หลังจากนั้นพวกเขาสามารถยึดเรือนจำ และได้ทำการเปิดเรือนจำให้นักโทษที่อยู่ภายในเรือนจำออกมา ตามการรายงานได้ระบุว่านักโทษที่ถูกจับขังไว้ในเรือนจำนั้นเป็นฝ่ายต่อต้านระบอบอัสซาด นอกจากนี้ HTS ยังได้ยึดฐานทัพอากาศในเมืองฮามา และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 5 และ 6 ธันวาคม 2024 ประชาชนที่อยู่ในเมืองฮามาได้ร่วมกัน ทำลายอนุสาวรีย์ของ ฮาเฟสอัลอัสซาดที่ตั้งอยู่กลางเมืองฮามา ในขณะที่เมืองฮามาได้รับการปลดปล่อยแล้ว กลุ่ม HTS ก็ยกกำลังพลต่อไป ไปยังทางทิศใต้ เป้าหมายต่อไปคือเมืองฮอมส์ เมืองที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองฮามา ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ากลุ่ม HTS ได้เคลื่อนทัพพร้อมด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารและกำลังพล ลงไปยังพื้นที่เมืองฮอมส์ พวกเขาเคลื่อนกำลังพลไปจนถึงบริเวณสะพานอัลรัสตัน ที่นี่เองพวกเขาสามารถยึดกองพันวิศวกรรมของกองทัพซีเรียได้ที่นี่มียุทโธปกรณ์ทางทหารและอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมาย ในระหว่างนั้นเองกองทัพซีเรียกับกองทัพรัสเซียได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่สะพานอัลรัสตัน ตามการรายงานล่าสุดในเช้าวันนี้ 6 ธันวาคม 2024 กลุ่มฮายัตเทอร์อัลเชม หรือที่เรียกกันว่าฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียนั้น พวกเขายกกำลังพลไปถึงบริเวณคอสะพาน ไม่แน่ใจว่าสะพานอัลรัสตันที่กองทัพรัสเซียทำการโจมตีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้น การโจมตีดังกล่าวทำให้สะพานขาดหรือไม่ แต่ว่าฐานของกองทัพซีเรียที่อยู่ทางตอนใต้ของเมืองฮามานั้น มีรายงานว่าทหารซีเรียได้ถอนกำลังพลออกไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือหลังจากที่ มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสะพานอัลรัสตัน ก็มีรายงานด้วยว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของสะพานอัลรัสตันนั้น มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มฮายัตทะเรออัลเชมในพื้นที่เมืองตันบิชา นั่นหมายความว่ากลุ่มฮายัตทะเรออัลเชมสามารถยกกำลังพลข้ามสะพานอัลรัสตันไปจนถึงทันบิชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากแผนที่นี้จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นการสู้รบเฉพาะจุดครับ ตามแผนที่นี้ยังไม่มีรายงานการขยายกำลังพล ไปทางด้านข้างหรือว่าก่อนถึงเมืองตันบิชาตรงจุดสีแดงนั่นคือสะพานอัลรัสตันครับ เป็นจุดที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ส่วนบริเวณเมืองตันบิชานั้น เป็นจุดที่มีรายงานว่าฝ่ายฮายัตทะเรออัลเชมได้ทำการสู้รบกับกองทัพซีเรียที่นั่น นั่นหมายความว่า จากตันบิชาไปยังเมืองฮอมส์นั้นดูเหมือนว่าจะไม่ไกลครับ ระยะทางจากตันบิชาไปยังเมืองฮอมส์นั้น ห่างกันเพียงแค่ประมาณ 10 กิโลเมตรเศษๆครับ แอดมินก็ขอวิเคราะห์ว่า การที่กองทัพรัสเซียและซีเรียได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่สะพานอัลรัสตัน ที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองฮอมส์กับฮามานั้น คงจะเป็นยุทธศาสตร์และวิธีการที่จะสกัดกั้นไม่ให้ HTS สามารถเสริมกำลังพล ไปช่วยหน่วยรบแนวหน้าที่กำลังสู้รบอยู่ในพื้นที่ ทันบิเชีย ก่อนถึงเมืองฮอมส์ ดังนั้นการโจมตีทางอากาศเข้าใส่สะพานก็คงจะเป็นการตัดสะพานเพื่อลดขีดความสามารถของฝ่ายฮายัตทะเรออัลเชมในการที่จะเคลื่อนกำลังพล ข้ามไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง ดังนั้นจึงทำการตัดสะพานครับ อันนี้แอดมินคิดว่ารัสเซียคงทำแบบนั้น เพราะว่า พื้นที่การสู้รบในยูเครน รัสเซียก็จะทำแบบนี้ครับ คือมีการตัดสะพานก็เป็น ยุทธศาสตร์ทางด้านการรบครับ มีการ ออกแบบรูปแบบการรบในแนวทางต่างๆ รวมทั้งการตัดสะพานตัดเส้นทางลำเลียงพล แหล่งข่าวทางทหารได้เปิดเผยแผนภาพพื้นที่ที่ระบุว่าฝ่ายไหนอยู่ฝ่ายไหนครับ พื้นที่สีสดใสนั่นคือพื้นที่ของ กองทัพซีเรีย ภายใต้ระบอบการนำของบาชาอัลอาซัด ประธานาธิบดีของซีเรียครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นเป็นพื้นที่ที่อยู่ฝ่ายต่อต้านซีเรียครับ หรืออาจจะเป็นพันธมิตรของซีเรียแบบไกลๆ แต่ว่าอยู่ฝ่ายต่อต้าน กองทัพซีเรียอยู่ฝ่ายต่อต้าน รัฐบาลอาซัส พื้นที่ส่วนใหญ่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพซีเรียนั้น ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการดำรงชีพครับ ไม่เหมาะสมในการที่จะไปอาศัยอยู่เนื่องจากว่า พื้นที่จำนวนมากเป็นทะเลทราย การสู้รบกันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ เส้นทางระหว่างเมืองฮามาไปยังเมืองฮอมส์ ด้านขวามือนั่นเป็นอิรักครับ ส่วนด้านล่างฝั่งซ้ายเป็นจอร์แดน ทิศตะวันตกซ้ายมือเป็นเลบานอน ส่วนมุมด้านซ้ายมือด้านล่างนั่นเป็นที่ราบโกลัน ที่นั่นกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลกำลังยึดครองอยู่ จากแผนภาพนี้นักวิเคราะห์ได้แสดงความคิดเห็นว่า อันตรายอาจจะเกิดขึ้นกับระบอบของรัฐบาลบาชาอัลอาซัดถ้าเขาไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้กลุ่มฮายัตทะเรออัลเชม กำลังยกกำลังพลไปที่เมืองฮอมส์ และถ้าพวกเขาสามารถยึดเมืองฮอมส์ได้ พวกเขาก็จะยกกำลังพลต่อไปยังกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรีย นายฮัสซัน อับดุลกานี โฆษกของฝ่ายต่อต้านกองทัพซีเรียได้ออกมาบอกว่า พวกเขาคาดหวังว่าจะได้รับข่าวที่น่าแปลกใจ ทั้งในแนวรบรวมทั้ง ความปลอดภัยของประชาชน เป็นการคาดหวังความสำเร็จในการรุกคืบของฮายัตทะเรออัลเชมครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงาน โดยได้อ้างอิงตามการรายงานจาก หน่วยข่าวกรองของรัสเซียว่า ฝ่ายฮายัตทะเรออัลเชมนั้นได้รับการฝึกฝนการปฏิบัติการใช้โดรนคามิกาเซ่จากยูเครน ทหารยูเครนฝึกฝนให้กลุ่มฮายัตทะเรออัลเชมปฏิบัติการใช้โดรนในการโจมตีเป้าหมาย และหลังจากนั้นก็มีรายงานว่า ฮายัตทะเรออัลเชมได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ ที่ไปเรียนรู้วิธีการใช้มาแล้วจากทหารยูเครน พวกเขาใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าใส่ขบวนยานยนต์ทางทหารของกองทัพซีเรียครับ มีการเปิดเผยคลิปภาพด้วย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ